แอวลันปัดลันปัดลันปัดแอวลันปัดลันปัดลันปัดและแอวมันลันนะเสียงดังปัดปัดปัดแอวลันปัดลันปัดลันปัดแอวลันปัดลันปัดลันปัดและแอวมันลันเสียงดังปัดปัดปัดแอวลันปัดลันปัดลันปัดแอวลันปัดลันปัดลันปัดและแอวมันลันเสียงดังปัดปัดปัดแอวลันปัดลันปัดลันปัดแอวลันปัดลันปัดลันปัดและแอวลันเสียงดังปัดปัดปัดขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะวันนี้เราเสริมใหม่แอวลันปัดลันปัดวันนี้นางจะพาพี่น้องตายไปเที่ยวทะเลที่เรือลงเลเราเปิดกลางเราจะพาไปตกมึกตอนดึกทุกคนดำนังชมจันทร์ด้วยกันสองคนเราจะพาไปตกมึกตอนดึกทุกวันดำนังชมจันทร์ด้วยกันสองคนเราจะพาไปลองได้ไปเที่ยวทะเลที่เรือลงเลเรามากะลังเราจะพาไปตกมึกตอนดึกทุกวันดำนังชมจันทร์ด้วยกันสองคนเราจะไปตกมึกตอนดึกทุกวันเรามานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคนจะพาไปตกมึกตอนดึกทุกวันเรามานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคนจะพาไปตกมึกตอนดึกทุกวันเราไปตกมึกตอนดึกอย่ากวนมันลองก็ได้ตกมึกทุกวันเรามานั่งชมจันทร์แม่